สวัสดีจ้า Hello everybody. Come to join with Kim Grandma. Come on. Today I have a soup noodles. มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยจ้าพี่น้องสำบายดีพี่น้องเอ้ย มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยจ้า โอ้ยหิวหิวหิว อากาศหนาวฉันอยากจะกินอะไรที่มันร้อนร้อนโอ้ ถ้ากินอะไรที่แบบมันเย็นเย็นนะมันกิน ฉันกินไม่ค่อยได้เยอะ มันไม่อยู่ท้องจ้า ฉันกินทีละหน่อยเพราะว่าฉันไม่ค่อยนึกอยากอะไรอากาศมันหนาว ฉันนึกอยากอะไรของที่มันร้อนๆเผ็ดๆร้อนๆ เพราะว่าอากาศหนาวนะฉันกินอะไรไม่ค่อยได้ ฉันปวดท้อง เนี่ยก็ใส่พริกไปสองช้อนเนี่ย <laughs> บอกว่าแสบท้องแล้วก็ใส่พริกไปสองช้อนมาด้วยแซ่บๆน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บแซ่บอืม อร่อยมันต้องกินจังสี มันจังสีมีแฮง ฮัลโหล大家好。今日啊見到金婆婆啦，金婆婆好耐冇出嚟啊！今日出嚟啦嚇，得閒就比較出嚟啦。今日食嗰啲泰國粉啊，泰國嗰啲粉啊，天氣凍凍地啊，想食啲誒熱嘢啊，想食啲湯粉，酸辣啊，甜酸辣嘅啊，呢個泰國粉嚟㗎，叫做船湯，船湯粉。มาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง โอ้ย ฉันลืมอะไรเนาะว่าช่างเถอะ ฉันว่าผัวเมียนะมันอยู่ด้วยกันทั้งวันนะมันก็จะไม่หาเรื่องทะเลาะกันนะฉันว่านะ คือผัวเมียฉันว่าต่างคนต่างทำงาน เออกลับบ้านก็มาเจอกัน จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันบ่อยๆนะ ฉันพูดถึงอะหาห่างๆกันมั่ง มันมีเรื่องคุยกันทั้งวันอย่างเงี้ย มันก็จะมีเรื่องทะเลาะกัน มันมันเห็นหน้ากันบ่อยไงผัวเมียนะ <coughs> มันเห็นหน้ากันบ่อย มันอยู่ด้วยกัน มันใกล้ชิดกัน มันไม่ใช่ว่ารักกันนะ มันนานๆ เวลาเวลานานๆไปมีอาการเบื่อกัน มีอาการที่ว่ามันมันเซ็งกันนะ มันเซ็งอ่ะ บางทีพูดไม่เข้าหูนะอย่างผัวฉันน่าจะอยู่ด้วยกันมาสามสิบปีแล้วนะ <laughs> แต่งงานเนี่ยครบสามสิบปีแล้ววันที่หนึ่งพอดีนะ ฉันแต่งงานวันที่หนึ่งจ้ะ วันที่หนึ่งสิ้นปีพอดี วันครบรอบแต่งงานสามสิบปี ถ้าวันหยุดทีนะ ต้องให้ผัวไปเดินเขาออกกำลังกาย จะอยู่บ้านทั้งวันเนี่ยมันคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่มันค่อยจะขัดคอกันอยู่เรื่อย ถ้าว่า ผัวฉันน่ะพูดกับเพื่อนกับฝูงพูด พูดกับเพื่อนฝูงเนี่ยจะพูดพูดจาแบบว่า เข้ากันได้กับเพื่อนฝูง เฉพาะในครอบครัวเนี่ยพูดจาไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่นะผัวฉันน่ะนะ เป็นคนที่หงุดหงิดผัวฉันเป็นคนขี้หงุดหงิดนะ เป็นคนที่ขี้หงุดหงิดนะผัวฉันพูดอะไรหน่อยคำสองคำก็หงุดหงิดแล้ว ฉันถึงไม่อยากจะเจอหน้าผัวอะไรเท่าไหร่นะฉัน วันหยุดที่ฉันอยากให้ผัวฉันไปไหนต่อไหนเนี่ยใช้ไปซื้อกับข้าวมั่ง ให้ไปเดินเขาออกกำลังกายมั่งถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันอืมยังไงบอกไม่ถูกนะ 我話咪想知有講乜嘢啊？我話兩夫妻咧見得面多咧，誒有拗撬嘅，有嗰啲誒實係唔啱 key 㗎。成日見面咧，成日一齊生活嘅話咧，如果大家唔做嘢，遲啲啊將來咧退休啊，啊老公就喺屋企，成日喺屋企，都唔知點算啊！ <laughs> 因為我老公咧比較個人咧比較猛啊，個人好容易猛整啊，啊，講啲嘢咧唔啱傾噶，我哋好少傾偈噶吓。我對佢咧三十年噶啦啊，佢同嗰啲誒朋友咧就啱傾，就啱傾啲噶，同屋企人咧就唔啱傾嘅，好容易猛整啊個人。所以咧放假咧就叫佢去買餸啦，如果唔係去買餸咧就去行山啦嚇，少見啊，想少見啲啊，成日都對住咧，唔知點解啊，我唔係咁中意噶， <laughs> 遲啲遲啲啊退休都唔知點啊，成日都對住佢。兩夫妻咧對得耐咧幾十年啦，比較見面啦，見得多都會悶啦，係嘛？都會嫌棄啲大家噶啦，但係要生活咧，一齊生活都冇辦法啦，係嘛？我個人都唔知走去邊啊，唔走得去邊啦， <laughs> 成世都韞喺度噶啦，呃，啊年紀開始大啦，走得去邊啦？你話？唔通返鄉下年紀大返鄉下嚟耕田咩？ <laughs> 冇氣冇力耕田噶啦，年紀大。
年紀大啦，開始老啊，個人仲想走啊！ <laughs> มันก็จะไปไหนไม่ได้แล้วเด้อเพราะว่าอายุเยอะแล้ว มันอยู่ด้วยกันสามสิบปีไปยังไงมันก็ ทนทนไปเถอะนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ตายจากกันไปแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เวลาพูดอะไรไม่ถูกคอฉันไม่เหมือนแต่ก่อนเมื่อก่อนฉันฉันอายุยังน้อยฉันเป็นฉันน่ะหงุดหงิดใส่ฉันน่ะฉันจะโมโหทันทีฉันจะ ฉันจะโวยวายฉันจะเฟี้ยงขว้างของ ฉันจะขว้างของน่ะขว้างของอะไรก็ขว้างอ่ะตีเลยแหละฉันน่ะ ฉันน่ะตีผัว เออ เดี๋ยวนี้ฉันอายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วฉันฉันไม่ค่อยอะไรอะเวลาที่พูดขัดคอกันฉันก็เฉยๆไป ฉันก็เฉยๆไปน่ะไม่ไม่นั่น อย่างมากเวลาโมโหจะจัดสักสามสี่วันนะไม่ทำกับข้าวให้กิน เดี๋ยวมันก็หายจ้ะฉันน่ะแต่งงานมาอายุอ่าแต่งงานมาสามสิบปีแล้วผัวฉันไม่เคยให้ของขวัญอะไรฉันเลยนะลาเขาว่าไปแทงอ่ะหัวกาจะไม่รู้กงซาลิน我老公從來都未送過嘢俾我㗎，係啊，佢一月一號啦，啊，卅年啊，結婚啊，卅年啊，未未未送嘢俾我，就算生日都好，咩日子都好，未未送嘢俾我啊，未試過送嘢俾我㗎，我老公啊，唉，我對咗佢卅年啊，你話啦，我頂唔頂得順啊，嗯。之前生日乜嘢生日都冇蛋糕添啊，咩都冇，禮物咩都冇噶。嗱，我生日而家我老我個女啦送蛋糕俾我啫嘛。其他啲人啊，我送啲嘢俾老婆噶，係啊。生日啊，送啲啲嘢啊，貴重啲嘢俾老婆咁樣，俾老老婆開心下啊！啊，對咗幾十年啦，係咪先？哦，俾啲開心下啊嘛，俾下開心刺激下啊嘛，俾啲興奮下啊嘛，係咪先啦？คือว่าแต่งงานมาสามสิบปีแล้วมันมันต้องมีอะไรแบบตื่นเต้นให้ตื่นเต้นมั่งของขวัญอะไรก็ว่าไปนะเออครบรอบสามสิบปีแล้วที่แต่งงานกันมันน่าจะมีของขวัญอะไรให้ฉันมั่งนะฉันว่านะเออจะได้มีอะไรกระชุ่มกระชวยมีอะไรที่ที่ที่ทำให้มีมีเรี่ยวมีแรงมาทำให้แบบว่าตื่นเต้นซะหน่อยนะ ผัวฉันน่ะไม่มีอะไรหรอกไม่เคยได้หรอกของขวัญ มีแต่ลูกสาวฉันน่ะ ฉันได้ของขวัญจากลูกสาวฉันลูกสาวฉันวันเกิดฉันน่ะ ลูกสาวฉันซื้อตุ๊กตาให้เออตุ๊กตาเดี๋ยวฉันจะมาให้ดูนะฉันดูให้ดูหลายเที่ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ我生日咧，我個女送嗰啲公仔俾我好得意噶，我第一份禮物咧係我個女送俾我噶，我個女買俾我，我我我嚟攞俾你睇啊，係乜嘢啊？你你等等啊。嗱，呢個啦，嗯嗯。我生日禮物啊，เออ咁耐以嚟啊，我咁大個女，第一次收到人哋禮物啊，我個女送俾我，我生日啊，哎呀，舊年生日送俾我啊，哎呀，我哪送呢啲啊，仲有一隻好細細地嘅，送咗兩年啦，送公仔啊，呃，嗱，佢叫做多啦，เนี่ย ตั้งแต่ฉันเกิดมาจนอายุป่านนี้แล้วนะ ฉันเพิ่งจะมีอัน อ่า ของขวัญวันเกิดเป็นชิ้นแรก ที่ลูกสาวให้ฉันคือตุ๊กตา เนี่ยวันเกิดฉันเนี่ยเมื่อปีที่แล้วลูกสาวฉันซื้อตุ๊กตาให้อันนี้คือได้รับของขวัญวันเกิดเป็นชิ้นแรกในชีวิตฉัน ฉันได้ตุ๊กตาพี่น้องเอ้ย เนี่ย <laughs> ไม่มีใครได้เหมือนฉันนะจะบอกให้นะเออ 冇人收到好似我咁我話俾你聽啊！哦，冇人咁有福分送嗰啲嘢，收到啊禮物係公仔，好似我咁我話俾你聽。好難得到㗎呢個公仔，中意咗好耐㗎啦，等生日先買喎。เออฉันฉันจ้องจ้องมองมองตุ๊กตานี้มานานแล้ว ลูกสาวเห็นฉันว่าฉันชอบ ก็เลยมาเซอร์ไพรส์ฉันวันเกิดวันเกิดฉันเมื่อปีที่แล้ว ก็เลยส่งไอ้ตุ๊กตาตัวนี้มาให้ฉัน เอาไว้นอนกอดนอน ฟันกาวอะหลามจุเลยฟันโว ว่าแจ้หมุนหมุนเตะถงไกหวานหาโว เวลาฉันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะฉันไม่มีใครคุยด้วยฉันไม่มีใครเล่นด้วยฉันก็เล่นกับตุ๊กตาเขาว่านะลูกสาวว่านะ อืม ก็ให้ฉันเล่นตุ๊กตุ๊กตาเวลาฉันเบื่อฉันเซ็งฉันเหงาขึ้นมา ไม่มีใครเล่นด้วยก็ให้เล่นกับตุ๊กตาให้พูดกับตุ๊กตาเขาว่านะเออ ลูกสาวฉันน่ะอายุยี่สิบกว่าแล้วจะสามสิบแล้วเออ ฉันบอกเลยนะไม่มีใครได้เหมือนฉันนะจะบอกให้อ่ะฉันน่ะพิเศษนะเออ我特別啲嘅，我先收到呢啲啊，我特別人啊，特別個人哋啊，先收到呢啲禮物啊，收到呢啲公仔啊，話俾你聽，เออ咪學到啊，你想學都學唔到啊，話俾你聽啊。มันไม่ได้ง่ายๆเด้อตุ๊กตาเนี่ย โอ้ย กับผัวก็ไม่ได้หรอกจ้าไม่ได้ของขวัญอะไรหรอก ที่แรกกะว่าโทรศัพท์จะเสีย <laughs> โทรศัพท์ที่ฉันใช้อยู่มันไม่กี่พันใช่ไหมล่ะฉันซื้อมาเขาซื้อมาให้ฉันใช้ถูกๆนะ เพราะฉันไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์เท่าไหร่ ซื้อมาให้แบบถูกๆเออพอดีโทรศัพท์มันมันก็จะมัน มันใช้มาหลายปีแล้วมันมันก็จะเสียเริ่มจะจะเสียอะไรเริ่มจะใช้ไม่ได้แล้วนะ บางทีภาพมันไม่ชัดเออพอตอนคริสต์มาสผัวฉันบอกว่าจะไปซื้อโทรศัพท์ให้ พอดีฉันเลยบอกว่าโอ้ไม่ต้องซื้อเลยยังใช้ได้อยู่ ฉันว่าโทรศัพท์ฉันยังไม่เสียรอให้มันเสียก่อนแล้วค่อยไปซื้อแล้วกัน ฉันก็ฉันก็ดีอะนะ <laughs> ฉันก็ดีนะฉัน <laughs> บางคนเนี่ยบอกไปซื้อให้ใหม่ก็เอาแล้วแต่ว่าฉันเสียดายของรอให้มันเสีย รอให้มันเปิดใช้ไม่ได้ก่อนฉันถึงจะไปเอาใหม่ ฉันฉันเป็นคนอยากได้อยู่แต่ว่าไม่ใช่ว่าได้อยากได้สุ่มสี่สุ่มห้านะ คือจะได้มันต้องมีเหตุผลนะฉันว่านะ โอ้ยมัวแต่กินมัวแต่พูดอืดหมดแล้ว <laughs> กินไปจังซี่ล่ะ มันอืดแต่มันก็ยังแซ่บ อร่อยนะ โอ้เสร็จอะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วตอนเนี้ย ที่แรกว่าฉันมาจะลงไปซื้อคะน้ามาทำราดหน้ากิน ไปไปมามาโอ้ยราดหน้าก็ต้องมาทำนู่นทำนี่อีก เลยว่าทำก๋วยเตี๋ยวกินไม่มีผักไม่มีถั่วงอกใส่หรอก จะใส่ใส่เฉพาะอัน ต้นหอมผักชีแล้วกัน มีลูกชิ้นอยู่ลูกชิ้นก็ไม่ใส่ ลูกชิ้นก็ไม่กินฉันชอบกินแบบนี้แหละ โอ้ยแซ่บ กินได้หมดจะได้มีแฮง กินร้อนๆนะเหงื่อมันออกมันจะได้สบายเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ย มันมันไม่ได้ออกกำลังกายอะไรใช่ไหมล่ะ เหงื่อมันไม่ออกแล้วมันยิ่งทำให้หนาวจ้ะพี่น้อง โอ้ยมีอะไรก็กินอันนั้นแหละ ง่ายๆเนาะ พักนี้ฉันขี้เกียจทำอาหารไทยนะ เพราะว่าในตู้เย็นฉันไม่มีอาหารไทยแล้วมีแต่น้ำพริก พวกผักไทยอะไรโหระพา อ่าโหระพาผักชีอาเหา ไอผักไทยนะไม่มีแล้วหมดแล้วกินหมดแล้วอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ซื้อจ้ะ เอ้ยโหละโหละ 食咗咧出汗比較好啲啊，天氣凍咧，個人冇乜運動啊，出唔到汗啊。食下啲啊熱嘢啦，食下酸辣嘢啦，比較出汗啦，個人就舒服啲啊，冇咁凍啊，冇咁怕凍啊，啊，食啦就嚟食晒啦。哇，好辣！啊，又酸又辣又甜，โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งร้อนพี่น้อง <laughs> น่าเหลืออีกสองคำ เส้นก็จะอืดหมดแล้วเด้อ อร่อยอร่อย เอาไว้วันหลังกินเส้นบะหมี่แล้วกันซื้อบะหมี่มากิน อยากกินบะหมี่เหลือง โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด กินมื้อนี้แล้วก็ไม่รู้จะนึกอยากอะไรนะทีนี้นะ กินอิ่มแล้วมันนึกไม่ออกจ้ะ ต้องรอให้หิวจัดจัด 食咗呢餐咧就諗唔到下一餐噶啦，食飽肚就算噶啦， <laughs> 食飽肚啊，肚餓先至諗啊，諗到啊嗰啲餸啊。嗯，โอเคโอเค โอเคโอเคโอ้ยน้ำก็ไม่ได้เอามาเนาะ โอ้ยกินแค่นี้ก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาไว้นี่ก่อนตุ๊กตา กินแค่นี้ก่อนจ้า โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่ม อิ่มแล้วก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้เป็นวันพิเศษของใครวันเกิดใครก็สุขสันต์วันเกิดละกัน ปิ้งกอกำหยัดอาตับปิดหยัดจีอาตับปิดหยัดจีปิ้งก่อสร้างหยัดจุกเลยสร้างหยัดไฟหล่อละห้อยซ้ำๆละสั้นไทยกินห้องขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เป็นมหาเศรษฐีขอให้มีขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไปจ้าโอเคจ้าแค่นี้จ้าไปก่อนเด้อบ๊ายบายจ้า